ยังโกรธข้าอยู่หรือเปล่า
ไม่โกรธ
หมายความว่า ไม่มีความโกรธแม้แต่น้อยเลยเหรอ
ต่างกันยังไง ท่านเป็นคนที่พาข้ามาที่นี่ ตอนนี้กลับถามว่าโกรธหรือเปล่า มันช่างสวนทางกับการกระทำเหลือเกิน
บอกข้ามา เจ้ารู้สึกยังไงกับข้าในฐานะผู้หญิงกับผู้ชาย
ข้าเกลียดท่าน นี่คือคำตอบ ข้าไม่รักท่าน จะทำยังไง คำตอบก็ยังคงเดิม
ข้าเองก็เคยบอกเจ้าเอาไว้แล้วไม่มีใครดีกับเจ้าเท่าข้า หัวใจเจ้าเป็นของข้า ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องร้องไห้มาขอร้องข้า
มันต่างกันตรงไหน ข้าจะรักท่านหรือไม่ มันสำคัญกับท่านมากหรือยังไง
มันแน่นอนสิ
เช่นนั้น แล้วระหว่างแผ่นดิน กับหญิงงามล่ะ สิ่งไหนสำคัญกว่ากัน